โอ้ย พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
หืม
พา บ่าวลาวเนาะพี่น้องมาจาก บ้านพี่น้องพามาเบิ่งอ่ารถไฟฟ้า บี ที เอส อยู่ฝั่งไทยพี่น้องเพราะว่าหลังจากที่ อ่าเพิ่นขอมาเนาะพี่น้องอยากให้อ่าพามาเบิ่งจังไว้ ความเจริญของประเทศไทยพี่น้องนะว่าสิเจริญส่ำใดพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็พาก็ได้พาน้องเพิ่นมาเบิ่งมาจาก บ้านพี่น้องเนาะมาครั้งแรกก็ว่าได้พี่น้องมาไทยครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ เอา ไป นี่พี่น้องเอ้ย
สวัสดี เอฟ ซี
สวัสดีสบายดีเนาะ หลังจากที่ปะ อยากเห็นนะพี่น้องเอ้ย
มาเลาะ
นะเป็นยังไงเห็นแล้ว
โอ้งามลีเนาะนี่ได้ยินแต่คนเว่าว่าไทยว่าสวยหรูหรา
งามบ่ เออว่าว่าดังๆเนี่ย
คนว่าว่าดังได้
งามเนาะเห็นแล้วงามบ่
งาม
ความเจริญเป็นยังไงนี่ยังยังบ่ได้ขึ้นเบิ่งอยู่ทั้งเทิงได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อตรง บุกคาดขึ้นมาสิงามแบบนี้เลย
เดี๋ยวสิพาอ่าน้องเพิ่นขึ้นเบิ่งเทิงไปย่างก่อนเดี๋ยวจับกล้องครับ
อ๋อ
โอ้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งส่งเบิ่งส่งพี่น้องโอ้โห เบิ่งส่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งส่งสุดยอดขาเด็บพี่น้องเอ้ย ถือว่า มาจากบ้านเนาะพี่น้องน้องเพิ่นก็อยาก มาเห็นความเจริญอยากเห็นอ่ารถไฟฟ้าของประเทศไทยพี่น้องว่าสิแตกต่าง กับรถไฟฟ้าลาวจังใดแม่นบ่เคยเห็นรถไฟฟ้าลาวเฮาอยู่บ่
แม่นโอ้
ยังบ่เคยเห็นบ่
บ่เคยเห็นเห็นแต่ใน
ยังบ่เคยเห็นว่าดังๆเลยนะ
เห็นบ่เคยเห็น
ยังบ่เคยเห็นบ่แต่ว่าก็เห็นใน
บ่เคยเห็น
YouTube อยู่หยังอยู่เนาะ
เห็นแต่ในผ่านใน YouTube ในคลิปในหยัง
แตกต่าง แต่ อืม
ยังบ่ได้เห็นตัวจริงเลยฮะ
ยังบ่ได้เคยเห็นตัวจริงแม่นบ่ ถือว่านี่พี่น้อยเนาะ โอ้โหแล้วก็ ไทยก็ยังบ่เคยมาแม่นบ่
บ่ครั้งแรกเลยนั่น
ยังบ่เคยมามาครั้งแรกเลย โอ้โหเป็นจังไดมาเห็นความ
อ๋อแต่
เห็น
งาม
เห็นรถไฟไทยเห็นความเจริญของประเทศไทยดีใจบ่
ดีใจเลยเนาะ พี่น้องดีใจแล้วพี่น้องได้เห็นบ่เคยเห็นก็ได้เห็น
โอ้เนาะพี่เนาะ
บ่เคยเลาะก็ได้เลาะเที่ยว
นี่นะครับเดี๋ยวสิพา ย่างไปเบิ่งพี่น้องเลยโอ้โห เป็นไงดีดีใจบ่
ดีใจแล้วบ่เคยเห็น
ฮะทางไหนบ่ เออไปทางนั้นแหละ นี่ครับ พาย่างมาเบิ่งเนาะ เป็นจังได เวออลังการบ่สวยงามบ่
สวยงาม เวอร์วังอลังการเลยพี่น้องเลย บ่คิดว่าสิว่าสิเห็นกับตาวันนี้เลย
หากเห็นกับตาบ่เนาะเกิดมาหากเคยเห็นกับตาเป็นบ่
แม่น แม่น
นี่แหละพี่น้องเอ้ยความเจริญของอ่าประเทศไทยนี่คนก็หลายได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ถือว่าเดินทางสะดวกสบายพี่น้องเอ้ยนะครับ พาพา พาจาก พามาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ครับ อยากมาเห็นอ่ารถไฟฟ้า บี ที เอส ไทย นี่แหละ อันนี้ก็ทางเข้านี่ทางเข้าเห็นป่ะ
อ๋อ
ทางเข้าแต่เวลาเขาที่ซื้อปี้ก็ซื้ออยู่หัน ซื้อปี้ก็ซื้อไอ้บ่ซื้อตัว ซื้อปี้เป็นเดียวกันภาษาลาวเป็นซื้อปี้พี่น้อยเนาะซื้อตัวก็อยู่หัน ซื้อคนหันแล้วก็เขาสามารถไปสแกนนี่ได้แต่ว่าเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาแบบสำรวจแบบบริเวณอ่าให้เบิ่งความข้างนอกก่อนพี่น้อยเนาะ
มาเบิ่งครั้งแรก มาเบิ่งความเวอร์วังอลังการของประเทศไทย
มาครั้งแรก คลิปหน้าสิพาคลิปหน้าสิพานั่งเด้อสิพานั่งสิพาไอ้นั่งรถไฟฟ้า
แม่นพี่น้อง
บี ที เอส พี่น้อยเนาะ ไปย่างไปพุ่นแหละไปเบิ่งเพราะว่า นี่หากเคยมาเนาะ โอ้โหพี่น้อยกาดยังบ่ฮู้ยังปานใดพี่น้อยเนาะ หากเคยมาเทื่อตะบิด เนาะ ถือว่าเพิ่นได้พาได้ พาเพิ่นได้มาเห็นก็ถือว่า ดีใจแล้วดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะ
ดีใจมันสวยงามเลิศวังอลังการบ่เคยเห็นตึก
สวยงามเนาะเจริญเนาะ มีแต่ตึกแต่ห้างมื้อนี้ป๊าด้โตเห็นบ่นี่นี่ที่ถ่ายเบิ่งนี่
สูงโอ ยงามครับ
ที่ว่าจักสั้นนี่เนาะหลายสั้นบ่แต่ว่า
อืมหลายแล้ว
หลายเลยเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ยพามาพามาชมวิวชมตึกนี่ก็ ดีใจแล้วมันบ่
ดีใจแล้วได้มาเห็นบรรยากาศ
เป็นจังไดความรู้สึกมามาเห็น
โอ้
มามาแต่บิดนี่
เจริญ เจริญเห็นก็ตัว
เจริญบ่ บ่ดังๆนี่ก็เพิ่นบ่ได้ยินฮะ
ภาพ งาม งาม
งามเนาะ
สระงามสะดุดหูสะดุดตาเลยพี่น้องเอ้ยโอ้เจ้า เคยเห็น
ตื่นหูตื่นตาเลยเนาะแตกต่างจากบ้านเฮาบ่
โอ้ แตกต่างแตกต่างจากบ้านเฮาโอ้เทียบบ่ได้เลยลาย
แตกต่างหลายบ่ หลายเลยเนาะ
เป็นร้อยเท่าเลยพี่น้องเอ้ย
ร้อยเท่าพันเท่ามันบ่โอ้สุดยอดพี่น้อยเนาะ เด็กกำลังอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
อายุสิบแปด
สิบแปดบ่
แม่น
โอ้บ่าวน้อยพี่น้อยกำลัง กำลังเป็นบ่าวน้อยเนาะพี่น้องอยากมาเห็น อ่าเมืองไทยพี่น้อยก็ถือว่า ได้พาให้เพิ่นมาเห็นพี่น้อยเนาะมาเลาะนี่อันนี้พามาเบิ่งแบบ ครั้งแรกเป็นคลิปแรกเนาะพี่เนาะ ติดตามคลิปหน้าพี่น้องคลิปแรกเขาก็พามา สำรวจรถไฟฟ้าแล้วก็มาเบิ่ง ความเจริญผู้คนพี่น้องเนาะแตกต่าง
ถือว่าเบิ่งครั้งแรกเลยแหละ
ฮะ
ถือว่าเห็นครั้งแรกเลย
ถือว่าเห็นครั้งแรกเลยแม่นบ่
เออแม่น
อันนี้ยังน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โอ
เดี๋ยว้สิพาไปแบบบอลเด็ดๆอีก
โอ้
ยังหลาย
มีเด็ดกว่านี้อีกโอ้
มีเด็ดกว่านี้อีก
เท่านี้ก็ว่าเด็ดพอแห้งเลยพี่น้องเลย
นี่ก็ว่าเด็ดแล้วแม่นบ่นี่เบิ่งในตึกนี่เห็นบ่
แม่นแล้วว่าเด็ดสุดแล้วยังมีกว่านี้อีก
เออสิว่าจากสั้นน่ะเนาะ อยากขึ้นไปอยู่บ่
ขึ้นลอง
<laughs> ฮะอยากขึ้นไปอยู่อยู่บ่
ขึ้นลอง หักไปตาญาติสูงพี่น้องเลยก็ตัว
<laughs> ย่านบ่ คือย่านแล้วเนาะบ่เคยขึ้นเนาะ
คอยลงมาแบบ
ย่านแล้วพี่น้อยบ่เคยขึ้นเนาะ
บ่เห็นดินเลยคอยลงมา
ขนาด หนุ่มบ้านนาพาเลาะกันยังย่านพี่น้อยเนาะ ขึ้นสูงหลายก็บ่ได้ได้พี่น้อยเนาะนี่เห็นบ่ โอ้โหนะครับก็มาเห็น ครั้งแรกพี่น้อยเนาะ ไปไปพุทธย่างไป ย่างไปเรื่อยๆไปเบิ่งขึ้นมาเทิง แต่ว่าเขายังไม่ได้ซื้อตั๋วขึ้นไปเบิ่งแล้วก็ ย่างลงมาเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเขาสิพาน้องเพิ่นไปไปนั่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคลิปนี้สิพาแบบ พาสำรวจเบิ่งพี่น้องเอ้ยให้แบบ บันไดเลื่อนนี่เคยขึ้นอยู่บ่บันไดเลื่อน
ยังบ่เคยขึ้นเลยบ่ขึ้นครั้ง้แรกเลยตั้งแต่บันไดเลื่อน
ฮะบ่เคยบ่ โอ ระวังเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เคยบันไดเลื่อนก็บ่เคยขึ้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
หาก็ขึ้น
ที่แหละประสบการณ์ไผมาครั้งแรกกับพี่น้องเอ้ยเนาะ
หาก็เห็นขึ้น
หนุ่มบ้านนาพาเลาะก็คือกันที่กี่มาก็บ่ได้ฮู้อิหยังไปขึ้นไป โอ้โหระวังเด้อ <laughs> ย่านนะพี่น้องเก่งๆแน่เนาะพี่น้องเนาะจับแน่ <laughs> เออ โอ้โหนะครับขึ้นไปแล้วครับแบบ สีได้ลงมาพี่น้องอันนี้นะครับ โอ้โหโอ้โห ขึ้นมาตั้งเทิงแล้วพี่น้อง อันนี้อยู่ที่ อ่า สถานีอย่างวะ นี่ เห็นบ่นี่ทางเข้าอันนี้ก็เป็นอันนี้สำหรับเฮาซื้อเองนี่คือว่าซื้อเป็นเนาะเห็นบ่เฮาก็หยอดเหรียญเฮาก็ไปซื้อได้ เนาะเพื่อเพื่อไปเพื่อมาคนเดียวพี่น้องเนาะ
เบิ่งไว้เนาะพี่น้องเอ้ยหาเลาะ
เบิ่งไว้ คนหลายบ่
โอ้โคตรหลายเลยคน
หลายเนาะ
โอ้ตัว
มันแบบยังงงๆอยู่เลยพี่น้องไอ้เบิ่ง
บวนเดียว
<laughs> ยัง
บ่เคยเห็นคนหลายวันนี้
งงๆอยู่บ่ นะยัง
งงเลย
งงเลย <laughs> งงเลยพี่น้องมาเห็นแล้วอึ้งเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเห็นมาครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะมาก็แบบงงๆอึ้งๆได้เนี่ย นี่ทางอันนี้อันนี้เพิ่นบ่ให้ไปแล้วที่ทางนั้นเนาะปิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปได้แต่ทางนี้ทางเดียว โอ้โหเดี๋ยว <coughs> คลิปหน้าสิภาพไปย่างไปเบิ่งใกล้ๆพุ่นข้างหน้า <coughs> นี่นะครับเนาะความเจริญความ พัฒนาของประเทศไทย เป็นจังได
ว่าคักสวยสะดุดหูดุดตาเลยพี่น้องบ่เคยเห็น
ถือว่าคักแม่นบ่ สะอาดนี่ขยงขยะนี่เนาะขี้เหงื่อนี่ก็เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ
โอ้ทิ่มแบบทิ่มแบบระเบียบเลยบ่คือ
เห็นบ่ แต่ว่ามีอยู่สองใบ <laughs> โอ้โหนะครับ นี่เวลาเฮาเฮาสิซื้อเฮาก็เข้าไปต่อแถวอยู่หั่น มาเบิ่งตึกเบิ่งตึกฝั่งนี้เบิ่งตึก เออเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย โอ้โหโอ้โหเนาะพี่น้องเนาะ พาบ่าวลาวมาชมพี่น้องมาซ่องแล้วเห็นบ่เดียวแล้ว พูไปพูดไหมไปตึกไปยัง เออ
คอยสุดแสงหูแสงตาเลยพี่น้องเอ้ย
ใหญ่เนาะ อันนี้สูงอันนี้โอ้ตรงนี้พี่น้อง
โอ้ เคยเห็น
บ่เคยเห็นแม่นบ่
บ่เคยเห็นเลย
เว้าดังๆแน่บ่เคยเห็นกับเพิ่นเว้าดังๆรถ
ถือว่ามาเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้
มาครั้งแรกในชีวิตนะเนาะ โอ้โหพี่น้องนี่คือประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้มาเมืองไทยก็ถือว่ามาแบบ
มาเบิ่งครั้งแรกๆเลย
บอนเจริญนะพี่น้องไอ้บอนเป็นในเมืองเติบได้ในนี่ก็ได้เนาะ
ดีใจหลายแล้วได้มาเห็นไงเห็นแต่เก่าเห็นแต่ในคลิป
แต่ว่า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกว่านี้อีกพี่น้องไอ้เนาะคลิปหน้าเนาะพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าสิพานั่งเด้อสิพานั่ง อ่า บี ที เอส คลิปหน้าสิพานั่ง บี ที เอส อยากมาลิ้นมาเที่ยวไทยพี่น้องอยากมาเห็นเนาะพี่น้องเนาะความเจริญแม่นบ่
แม่นหาเลาะ
เห็นแต่ในเห็นแต่ในโทรทัศน์แม่นบ่
แม่นเห็นแต่ในโทรทัศน์เห็นแต่ในคลิป
เห็นแต่ในคลิปคนอื่นลงนะเนาะ
วันนี้ แม่นมื้อนี้ได้มาเห็นกับตาเห็นตัวจริงอ้อ
เออ ได้เห็นตัวจริง
งาม
สวยงามแม่นบ่
สวยงามเจริญ
เจริญนะเนาะ
แม่นเจริญ
เจริญหูเจริญตาพี่น้องเอ้ยโอ้โหเพิ่นว่า
คอยนี่โอ้ยคอย
นี่ก็ นี่ก็ยังอายกล้องอยู่จักหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยต่อไปก็สิบ่อายแล้วเนาะ <laughs> กับกับตื่นเต้นนำแม่นบ่
แม่นตื่นเต้นนี่บ่เคยเลาะเคยเห็นเนาะ
ตื่นเต้น บ่เคยเลาะบ่เคยเห็นคนหลายบ่เคยเห็นตึกเห็นห้างเนาะ
แม่น
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านมีแต่เลาะทุ่งเลาะท่าพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านก็เลาะทงเลาะทานบ่หาคุดกับปู
หาตามทุ่งตามทุ่งไร่ทุ่งนา
หาหอยหากบหาเขียดพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่นบ่
หาก็ได้เข้ามาในเมืองในหยังมันก็
เออ บ่เคยเข้ามาในเมืองเข้ามาในเมืองกับอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้ปานนี้เนาะเจริญปานนี้เนาะ
ตื่นเต้นนั่นแหละ แม่น บ่บ่แล้วบ่เจริญปานนี้แหละ
โอ้โหนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไป เลาะเมื่อบัดเฮาบ่ได้ซื้อเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาสิพานั่งนี่ทางลงทางนี้ อันนี้พามาเบิ่งคือพี่น้องพามาแบบเขาเอิ้นว่าน้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้มเนาะ คลิปหน้าอย่าลืมพี่น้องไว้ฝากกดติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะอยากแนะนำให้ อ่า หนุ่มลาวคนนี้ไปเบิ่งทางใดพี่น้องความเจริญของประเทศไทยก็สามารถคอมเมนต์มาในคลิปพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาน้องไปพี่น้องไปลงทางนี้ ย่างก่อนเดี๋ยวสิพาน้องไปเบิ่งพี่น้องเนาะนี่ครับอายุสิบแปด สิบเก้าปีพี่น้องบ่เคยมาเห็นเนาะพี่น้อง นี่แหละนะครับ เป็นประสบการณ์ ย่านบ่
ย่าน
ย่านบ่ขี่บันไดเลื่อนนะพี่
ย่าน เคยขี่ครั้งแรก
<laughs> เก่งๆอยู่แล้วพี่น้องเนาะ ขี่บันไดเลื่อนก็ได้ ถือว่ายังงงๆเว้ายังบ่ค่อยเป็นปานใดพี่น้องยังอายกล้องแน่แบบมึนๆแน่นะเบิ่งนี่เนาะ
อืม
ก็อย่าลืมกดติดตามไว้คลิปหน้าพี่น้องแนะนำจะให้ พาไป เบิ่งทางใดพี่น้องเนาะนี่อันนี้ขายขนม เขาลงมาแล้วพี่น้อง นี่ทางขึ้นไปลงเขาก็ไปลงทางเก่า เนาะ โอเคพี่น้อยพาเบิ่งซ้ำนี่เนาะมื้อหน้าจึงไปไปนั่งเนาะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่และน้องไปซ้ำนี่แหละสบายดีแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องไหม
สบายดีสวัสดี
คลิปหน้าพบกันไหมพี่น้อง